เวลาล้มเนี่ยนะ ถ้ามีของอยู่ ถ้าเป็นอย่างนี้มันจะทำให้เราเซเพราะฉะนั้นพยายามรวมให้กับ กับนี้เนาะกับช่วงตัวคือช่วงกึ่งกลาง เวลาล้มเหมือน เวลาถือของเออจะล้มเนี่ยพยายามอยู่แถวๆนี้ พยายามให้อยู่แถวนี้นะพยายามลงปุ๊บแล้วก่อน เห็นไหมมันจะมันจะขึ้นง่าย เวลาลงปุ๊บ ยึบ อ่ะนะโอเค อันนี้โจทย์ที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะให้ลองนะครับ คือเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ เอียงเอียงซ้ายเออ เอา เอียงขวา นี่คือเบนนะครับ สิบทีป้ายปึ๊บหนึ่ง ทีครับ ปึ๊บสองที ปึ๊บเอียงไปทางซ้าย อ่า เอียงเอียงไปทางโน้นด้วยล้มเอียงนี่ เออเอียงไปหัดเอียงนะครับเป็นรีโมทคอนโทรลปึ๊ดขวา อ่า อ่าล้มตรงๆสู้ อ่า มีหลายแบบที่ให้เราล้มนะครับสมมติ อันนี้ เราอยากจะถือของใช่ไหมแล้วเราล้มนะครับ แนะนำว่าให้เวลาถือของหนักๆเนี่ยเราจะไม่ค่อยถืออย่างนี้นะ หนักๆแล้วเราจะชินกับการอย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งไม่ซึ่งไม่ค่อยดี ทรงตัวไม่ดีคือมัน ใช่เสียสมดุลเพราะฉะนั้นคนฉลาดจะคนที่ไม่คนที่ฝึกมาดีๆเขาจะไม่ค่อยถืออย่างนี้ นี้อย่างนี้ไม่ดีนะส่วนใหญ่เขาจะถือยังไงครับเขาก็จะ เนี่ยฉลาด ถ้าเธอถือกีตาร์ถือถือของบอบบางเธอต้องถืออย่างนี้ใช่ไหม อ่านั่นก็จะถือคือแนบกับลำตัว นะโดยเฉพาะอะไรแนบกับตรงไหนส่วนกลางหรือว่าข้างบน
ส่วนกลาง
อ่าถูกต้อง แนบกับตรงนี้มันจะมันทำให้เรารับรวมกับตัวเราเป็นเป็นหนึ่งเดียวมันจะเดินเบา มันเดินเบา เดินเร็วกว่าวิ่งก็วิ่งเร็วใครมาก็วิ่งหนี เยอะเพราะว่า จะมีประโยชน์กับคนดูด้วยโอ้หนักนะ โอเคล้มดูนะครับวืบหนึ่งอ่าดีขึ้นแล้ว
เอ้ย
อ่าครับ เดี๋ยวผมให้ตะแคงซ้ายตะแคงขวานะครับโอ้ไปทางนี้นี่นี่ตะแคงวืบเออ อันนี้ใช่ไหมถือถือถือของมันล้ม นะครับ เนี่ยถือถือล้ม ร้อนแล้ว นะครับเห็นไหม หนักเห็นไหมจะติดติดตาหนูตัดตอนนี้นึง โอเคนะครับคราวนี้ฝึกเรื่องการล้มนะครับถือของแล้วล้มนะ มันหนักอ่ะมันหนักแล้วมันลื่น นะครับ หนักจริง ครับ เดินขึ้นมา เออ เออ แตะลง นะครับ ลื่นล้ม นะครับ นะนี่ช่วยได้นะครับการล้มนะ นะครับ ให้ฝึกทุกคนเลยนะท่านี้นะครับแต่สำคัญระวังอย่างคือถ้าเราล้มไม่เป็นนี่ล้มทับใส่ของเป็นไง เจ็บ
เจ็บเจ็บแล้วก็ของข้างในอาจจะเสียหายได้
นะครับ ของแตกหรือกระแทกเราใช่ไหมส่วนใหญ่ถ้าเราล้มเนี่ยมันจะถูก การนั่งดีๆจ้ะนั่งดีๆจ้ะ อ่ะโอเคส่วนใหญ่เรามาเนี่ยนะครับมาใช่ไหมปุ๊บของลง ใช่ไหมครับมันมักจะล้มถ้าล้มนี้ปัก ของทับถ้าเป็นมีดแทงตาย
โอ้
ไม่ดีนะครับ
ใครมันจะถือมีดมาวะ
แล้วส่วนใหญ่ถ้าไปเนี่ยใช่ไหมฮะดูนะดูนะดูนะ เด็กๆดูเด็กๆดูสาดู ไปมาใช่ไหมเราลง ให้เราพ้นพ้นจากพ้นจากจุดที่เราจะกระแทกนั้นต้องต้องมีเสกนะครับ เวลาลื่นพื้นเห็นไหมฮะ มาละนะหนึ่งนี่ฝึกนี้ไถไปข้างหน้านะ ทำบ่อยๆมันจะชินนะครับ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา พื้น นะฮะ หนึ่ง เหมือนเวลาเด็กดึงเด็กดึงมือหรือใครดึงลงไปเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หลับเห็นไหมไปละอันนั้นหนึ่ง ฝึกเรื่องการล้มนะครับ นะครับนะล้มตะแคงนะพีพี นะครับอย่าเอาตัวไปทับนะ เออโดนเบียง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  นะครับอ่าโอเคนะอ่า มาล้ม สองอ่าดี
เอาไปตรงนี้เลยได้ไหม
ตอนนี้เดินมาทางนี้เดินทางนี้ เดินมาเดินมาแล้วหมุนตัว หมุนตัวเหวี่ยงแล้วล้ม เออสามอ่าดีครับ หมุนตัวกลับหลังหรือ โอเคดีอ่าโอเคครับต่อไปครับ นะ
มีสองอย่างเลย
อ่านั่งดีตอนนี้นั่งเรียบร้อยมีถือกล้องอยู่ สามมาแล้วครับเดิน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 มาตัวปอกตัวปอก ดี สอง ค่อยๆเดินมาวิ่งวิ่งวิ่ง สองอ่าสนุกดียาวที่สามหมุนตัวนะครับให้เปลี่ยนมือซ้ายหมุนมา เดิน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 เอียง เออสามอ่า